อุ้ยเหี้ยลอยเลย
พระเจ้าจะอยู่กับเรา ว้าย
ฉันไม่มีเหตุผลแล้วที่จะมีชีวิต
เฮีย
ฉันอยู่ที่นี่มาเจ็ด <laughs> I'm here seven เอ้ยมันหล่นกันปะ
วันแล้ว
โอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยยิงกันตึมเลยโอ้ยโอ้ยตายหาไปแล้ว ไอ้เหี้ยมีแต่คนหลังคอมไอ้เหี้ยต้องไปหาหมอเนี่ยกู ไม่นะ ไม่นะนภัสนภัสแตกนภัสแตก
ย้อย
อ๋อ อ๋อ วันนี้วันที่ยี่สิบสาม ปีพศหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง วันนี้ก็เป็น บรรยากาศเก่าๆกับเพื่อนผมกับ เอ สาม ซี อี ผมจะเรียกเขาว่า A นาย A กับผมนั้น อ้าวนาย A กับผมนั้นก็ยังไม่รู้ว่าวันไหนนั้นจะรอดไปเมื่อใดแต่ผมก็อยากรู้ว่านาย A นั้นเป็นเพื่อนผมตลอดเวลาโอ้ ผมไม่รู้เหมือนกันครับแม่ว่ามันจะ ใช้เวลานานแค่ไหนในการจบสงครามนี้ โอ้ ตอนนี้เขาบุกมาแล้ว
เขาบุกไปแล้วเขาบุกแล้วบุกไปแล้ว
วีน อ๋อ
เป้ง เป้ง เป้ง
เฮ้ย
เป้ง ผีพวกนั้นก็จะกลับมา
เจ็บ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  โอ้ โอ้ sniper God damn bro H
ไฟเดอะฮอล เหี้ยแฉลงแฉลง โอ้ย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 
ไม่เป็นไรดื่มเหล้าต่อ ผมเจ็บขาผมหักขาผมหักผมจะจะกลับบ้านผมแค่สิบสี่ได้โปรด ผมผมมาที่นี่เพื่อสนุกผมไม่ต้องการอะไรแบบนี้ได้โปรดผมจะกลับบ้านนี่นะเป็นบ้านแรกของพวกเขาเจอริสกำลังทำอะไรที่หนักหนาสาหัสมาก
พ่อเองเจล่าซะ
ผมอยากจะหาแม่ <laughs> พยายามที่จะช่วยคนอื่น แต่กลับทำพลาด เป็นเพราะว่านายน่ะไม่ฆ่าพวกมันอย่างเจอริส เอ่อ F close
ยิงได้ อ๋อ
แม่ครับ นี่ก็ไม่รู้ว่ามันผ่านมากี่วันแล้ว ผมไม่รู้เหมือนกันว่าสงครามนี้จะจบเมื่อไหร่ ดูเหมือนว่าสงครามยังยังคงต้องลากยาวเลยครับแม่ ผมหวังว่าแม่จะอ่านจดหมายนี้แล้ว ตอนนี้ผมได้อยู่ในตำแหน่งพลปืนท่อใหญ่ ผม reload อย่างเดียว ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสงครามจะจบตอนไหนแม่ ขอให้แม่นั้นรอผมนะครับ ผมคิดถึงข้าวต้มแม่มากเลยนะครับ Reload reload อ้ามันบุกมาแล้ว มันบุกมาแล้ว โอ้ยโอ้ยแม่ครับ แม่ แม่ ผมคิดถึงแม่อ้าแฮ่เฮ้อมีคนบาดเจ็บ มีคนแตก About this โอ้ปีหนึ่งพันหนึ่งเก้าหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่วันที่ยี่สิบห้าไม่ใช่ วันที่สามสิบสองเดือนตุลาคมนะครับ นี่ก็เป็นวันที่หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้าแล้ว ผมก็รู้เหมือนกันว่าสงครามนี้จะจบเมื่อไหร่ ผมคิดถึงข้าวหน้าไก่ของแม่มากนะครับ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าแม่จะคิดถึงผมไหม ตอนนี้เพื่อนนาย เอ สาม นาย A หายไปแล้วครับ ตอนนี้นะแม่ หวังว่าแม่จะอ่านเจอจดหมายนี้ครับผมสู้กันครับ โอ้ยมีทหารมาใหม่ลงมาแล้วเฮ้ยเฮ้ย Attack the enemy ว่ะ ลุย ลุย โอ้ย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 เป็นหมอกูต้องตามไป โอ้โห อ๋อ อ๋อ ผมมองอะไรไม่เห็นเลย ผมว่า ผมมองอะไรไม่เห็นเลย แม่ แม่อ๋ออ๋อแม่ โอ้ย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 ไอ้เหี้ยโอ้ sir sir โอ้อ่าแม่